โรงเรียนวัดทักษิณวารี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ขอนำเสนอการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด-19 ซึ่งโรงเรียนได้จัดรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน โดยผสมผสานวิธีการเรียนรู้ดังนี้ 1. ใช้รูปแบบการเรียนผ่านระบบโทรทัศน์ หรือ on air 2. ใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบถ่ายทอดสด หรือระบบออนไลน์ 3. ใช้รูปแบบการเรียนการสอนผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือ on demand โดยใช้สื่อ DLTV ทางอินเทอร์เน็ต และสื่อ YouTube 4. ใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบการมอบหมายงานเอกสาร หรือ on hand ผลการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน จุดเด่น ข้อ 1 ผู้ปกครองส่วนใหญ่ให้ความสนใจดูแลบุตรหลานในการเรียน
กิน
กิน
กระโดด
กระโดด
ร้องไห้
ร้องไห้
เดิน
เดิน
สวัสดีครับ ผมเด็กชายนพพลสารพี 2 1 เป็น 2 2 2 เป็น 4 2 3 เป็น 6 2 4 เป็น 8 2 5 เป็น 10 2 6 12 2 7
คือดอกไม้ ดอกใหญ่กว่าใคร สีเหลืองสดใส พลิ้วไหวตามลม
จุดเด่นประการต่อมา คือ ครูมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้และพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยได้จัดทำวิดีโอสั้นๆ ตามความสนใจของนักเรียนให้นักเรียนได้เรียนรู้
สวัสดีนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ก็พบกับครูจอยเช่นเคยในรายวิชาภาษาไทย
การเขียนสื่อสาร ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีนักเรียนนะคะ เมื่อวานเราได้เรียนเรื่องส่วนกลับของเศษส่วน ใช่ไหมคะ แล้วคุณครูเฉลยไว้แล้วนะคะ นักเรียน ตรวจดูด้วยนะคะ ช่วยตรวจดูด้วยนะคะ กรุณาส่งงานให้ตรงเวลาด้วยนะคะทีนี้วันนี้เราจะมาใช้คุณสมบัตินั้นที่ส่วนกลับ
Years old. Ask about his age. ถามเกี่ยวกับอายุ ว่า
How old is Jack?
How old is Jack?
How old is Jack? He's 25 years old. He's 25 years old.
He's 25 years old. ถามวันเกิด
When's his birthday? When's his birthday?
When's his birthday?
On the 31st of January.
ฉะนั้น 9 3 21 นะคะ 16 3 เป็น 48 เป็น 21 ส่วน 40
คุณครูได้จัดทำคลิปวิดีโอเก็บไว้ในช่อง YouTube เพื่อเป็นสื่อสำหรับเด็กเรียนรู้ต่อไปนะคะ จุดเด่นลำดับต่อมาคือมีการนิเทศกำกับติดตามและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ รายงานผลการดำเนินการสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ส่วนจุดที่ควรพัฒนา 1. กล่องรับสัญญาณโทรทัศน์ของนักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถรับสัญญาณ DLTV ได้ ระบบความเร็วสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร นักเรียนไม่มีสมาธิในการเรียน ซึ่งแก้ปัญหาโดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยผ่านช่องทางการสื่อสาร กลุ่มไลน์ของผู้ปกครอง และกลุ่ม Messenger ของนักเรียน นอกจากนี้ยังได้สร้างคลิปวิดีโอสั้นๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้และมอบหมายงาน ตลอดจนตรวจเช็คงาน ส่งคืนแก่นักเรียน เพื่อนักเรียนได้ทราบข้อบกพร่องของตนเอง และบันทึกเป็นคะแนนเพื่อตัดสินผลการเรียนในส่วนหนึ่งต่อไป 2. ผู้ปกครองไม่มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน ในส่วนนี้คุณครูได้พิมพ์ใบงานและโทรศัพท์แจ้งให้นักเรียนมารับใบความรู้และใบงานตามจุดที่นัดหมาย 3. ผู้ปกครองมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียว และต้องใช้ในการทำงานช่วงกลางวัน ในส่วนนี้ ครูได้ประสานงานไปยังผู้ปกครองให้ได้ดูแลบุตรหลานให้ได้เรียนในช่วงเย็นหลังเลิกงาน 4. ผู้ปกครองไม่สามารถแนะนำนักเรียนในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนได้ ได้แก้ปัญหาโดยนักเรียนสอบถามครู ครูโทรศัพท์ไปหานักเรียนและอธิบาย 4. นักเรียนบางส่วนไม่สนใจเข้าเรียนหรือส่งงาน ในส่วนนี้ครูได้ติดต่อประสานงานกับผู้ปกครอง หรือญาติที่อยู่ใกล้เคียงให้ช่วยดูแลและตักเตือนนักเรียนให้มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง 5. นักเรียนต้องช่วยงานผู้ปกครอง เช่นเลี้ยงน้อง เกี่ยวหญ้าเลี้ยงวัว ดำนาซ่อมข้าว ในการแก้ปัญหานี้ครูได้ประสานงานโดยโทรศัพท์ไปหาผู้ปกครองนักเรียน และแจ้งถึงกิจกรรมที่ต้องปฏิบัติ โดยทำกิจกรรมการเรียนในช่วงเย็น 6. ครูมีความยุ่งยากในการรวบรวมงานนักเรียนทีละคนในห้องสนทนาส่วนตัว อาจทำให้เกิดความสับสน เก็บข้อมูลได้ไม่ครบ ซึ่งแต่ก่อนนี้ครูได้จัดเก็บงานนักเรียนเป็นแฟ้มงานแต่ละเรื่องแต่ละบุคคล แต่ตอนหลังคุณครูได้แก้ปัญหาโดยจัดทำแบบส่งงานใน Google Form แบบแนบไฟล์รูปภาพได้ ซึ่งสะดวกในการเก็บรวบรวมข้อมูลไม่มีการตกหล่นอีกต่อไป 7. กิจกรรมการเรียนรู้บางครั้งไม่น่าสนใจสำหรับนักเรียน ซึ่งในการนี้ครูได้พยายามเสาะหาวิธีการให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่าน Google Classroom ได้ไปดูงาน ทำแบบทดสอบ และใช้โปรแกรม WordWall สร้างเกมให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านเกม แล้วนักเรียนเกิดการเรียนรู้จากกิจกรรมที่จัดขึ้นจริงหรือไม่ ทั้งนี้ได้ดูจากการตรวจผลงาน การพูดคุย การสนทนาทางโทรศัพท์ และช่องทางการสื่อสารต่างๆ ส่วนแนวทางการบริหารจัดการประสานความร่วมมือผู้ปกครองนักเรียน และหน่วยงานในชุมชน โรงเรียนได้ใช้การสนทนาทางโทรศัพท์ กับผู้นำชุมชน กลุ่มไลน์กรรมการสถานศึกษา กลุ่มไลน์ผู้ปกครอง การสนทนาใน Messenger การประชาสัมพันธ์ข่าวทาง Facebook ของโรงเรียน จากการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในครั้งนี้ โรงเรียนได้ค้นพบ ข้อค้นพบจากการจัดการเรียนการสอนดังนี้ 1. ในส่วนของนักเรียน ไม่ว่านักเรียนจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถเรียนได้ทันที หากมีสมาร์ทโฟนและสัญญาณอินเทอร์เน็ต 2. นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูเนื้อหาตอนไหนก็ได้ 3. นักเรียนสามารถเลือกเรียนในเวลาที่สะดวกได้ 4. หากนักเรียนอยากจะทบทวน นักเรียนสามารถเรียนซ้ำได้ ในส่วนของครูและผู้ปกครอง 1. ครูยอมรับการเปลี่ยนแปลง และเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เพื่อคิดค้นวิธีการที่ดีในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 2. ครูสร้างแรงจูงใจที่ดีในการเรียนทางไกลในรูปแบบต่างๆ แก่ผู้ปกครองและนักเรียน ในส่วนของผู้ปกครอง ผู้ปกครองยอมรับความเปลี่ยนแปลง และให้ความร่วมมือในการดูแลบุตรหลานในด้านการเรียนรู้เป็นอย่างดี สำหรับการนำเสนอ การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนวัดทักษิณวารี ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ